สวัสดีครับทุกท่านเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับผมก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่าก็เป็นทำเนียบเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเป็นทำเนียบเหรียญ รุ่นที่ สามสิบแปด นะครับทำเนียบเหรียญรุ่นที่ สามสิบแปด ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จัดสร้างถวายโดยคุณอ้านะครับคุณอ้ากรุงเทพในงานทอดกฐินนะครับทอดกฐิน ณวัด เขาน้อยนะครับวัดเขาน้อยสามผานนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับสี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีขนาดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับประมาณปานกลางนะครับถ้าวางกับนิ้วของเรานะครับ นิ้วชี้ผมนะครับนี่นะครับ ไม่ใหญ่นะครับประมาณเท่านิ้วชี้ของผมยาวสูงก็ประมาณสัก ข้อหนึ่งข้อนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ทรงแบบไหนนะครับเอาเป็นว่าเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็ เป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนะครับหันหน้า ไปทางด้านซ้ายมือของเรานะครับแบบครึ่งองค์นะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอักขระยันต์นะครับคาถานะครับ ข้างล่างนี้ระบุนะครับท่านพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับก็เป็นอันนี้เป็นองค์พระศิวลีนะครับแล้วก็เป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับสี่พยสองห้าหนึ่งหกนะครับ ข้างล่างนะครับ วัดเขาน้อยสามผานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าของพระอาจารย์ฝั้นนะครับรุ่นนี้นะครับ อองค์นี้ดูจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าชุบนิกเกิล หนาๆหน่อยนะครับจะเงาเงานะครับสะท้อนแสงหน่อยนะครับ หน้าตาก็แบบนี้นะครับนี่นะครับ ผมชัดนะครับ ตัวหนังสือตัวอักขระพวกนี้ก็เป็นแท่งนะครับ นี่นะครับ เป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับ ตรงคำว่า R นี่นะครับก็จะมีเส้นแตกนะครับเส้นแตกวิ่งขึ้นมาชนตัวองค์พระอาจารย์นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ พื้นผิวก็เรียบตึงนะครับ ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญตรงนี้ก็จะยกสูงขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ จะยกสูงขึ้นมาดูสวยงามนะครับ พิมพ์พระอาจารย์ก็เส้นสายอะไรก็คมชัดนะครับ นี่นะครับตรงห่วงนะครับ คมชัดนะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ครับ องค์พระศิวลี พระปิดตานี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับคมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ข้างบนนี่นะครับ ตัวหนังสือตัวเลขนะครับ หัวตัวเลขนะครับ หัวจะเป็นเม็ดกลมๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จุดก็จะเป็นกลมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบตัดนะครับ ขอบตัด จะดูยากหน่อยนะครับ มันสะท้อนแสงนะครับ จะเป็นตัดฉีกนะครับ แต่ก็จะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าชุบนิกเกิลมาหนาพอสมควรนะครับ อ่า นี่นะครับ จะมีรอยฟันเฟืองอยู่ช่วงข้างบนนะครับ เรียงกัน แล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นฉีกลงไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับ ชุดนี้นะครับ ข้างบนนี่ครับ จะเป็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นฉีกครึ่งลงไปนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเมื่อตัด ครับ นี่ก็เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่หายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญองค์เล็กๆไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็หายากนะครับ รุ่นนี้นานๆเจอทีนะครับสำหรับทำเนียบเหรียญรุ่นที่ สามสิบแปด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ